อลุ้นพร้อมพี่เขือนะใครอยากเหลือตามพี่เขือมาเลยวันนี้นะทุกคนนะ มาสิบหมุนมาจริงๆจัด สวัสดีทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับพี่เขืออีกตามเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะพี่เขือจะพามาเล่นเกมยอดฮิตนะของ พี จี นะทุกคนนะเป็นเกม Wild Coaster นะฮะ เกมเหมือนเกมสนามเด็กเล่นนะมีเพื่อนๆขอมานะวันนี้พี่เขือจัดให้นะ เดี๋ยวไปรอดูในเกมดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนะ <coughs> วันนี้พี่เขือนะมีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บูทนะทุกคนนะ มาก่อนเริ่มเล่นนะพี่เขือจะพามาดูตารางการจ่ายรางวัลนะ นี่เลยนะ ด้านบนนะฮะ เป็นตัว Wild Coaster นะทุกคนนะนะเป็นสัญลักษณ์ Y นะฮะทุกคนนะแล้วก็ตัว Scatter เป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ เครื่องเล่นต่างๆนะครับผมนะมีโรงละครสัตว์ด้วยนะเออของกินของเกินนะมีหมดเลยนะ เขาว่ามันจ่ายดีนะเกมนี้นะเดี๋ยวลองดูดิเดี๋ยวพี่เขือลองดูดิมันจะจ่ายเหมือนที่เขาบอกไหมนะ ตัวคูณนะมีตั้งแต่คูณหนึ่งขึ้นไปนะทุกคนนะ นี่ฮะ ลงมา scatter นะลงสี่ตัวปุ๊บปั๊บเท่านั้นนะ จัดไปเลยนะหมุนฟรีสิบรอบฟรีๆไปเลยนะจ๊ะ สำหรับคนที่แบบว่าโอ้ยรีรอไม่ได้นะ มีการซื้อ feature ในเกมด้วยนะทุกคนอ่ะไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่า มาวันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บูทนะจ๊ะ ขอจัด bet ยี่สิบบูทก่อนแล้วกัน ไป ห้าสิบหมุนลุย เฮ้ยมาเลยหรือเปล่าใจเย็นๆเฮ้ย สองตัวมาก่อนแล้วนะ เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย very good ป่ะ very good อีกตัวหนึ่ง very good ไหม ไม่มาไอเวน มาอีกตัวหนึ่งนะรอลุ้นพร้อมพี่เขือนะใครอยากเหลือตามพี่เขือมาเลยวันนี้นะทุกคนนะ มาสิบหมุนมาจริงๆจัดไปโอ้โห มาดิมันจะมาให้ไหมลองดูดิห้าหมุนนะ เพื่อนๆแนะนำมานะลุงเขือก็ไม่เคยขัดนะ จัดตลอดนะตรงนี้ อีกหกหมุนนะ มาหน่อยมาหน่อยอีกห้าหมุนโอ้โหนานๆลุงเขือเข้ามาที เอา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 หน่อยเอาไม่ใช่เสียงเน้อเช่ย ลุงเขือขอหนักๆหน่อย ขอไม่แอปเสี่ยงแล้วกันขอไม่คนเสียงเน้อกันนะ โอ้ยยังไงฮะ สามหมุน ยังไง เยี่ยมเยี่ยมยอดมาหน่อย โอ้โหชุดใหญ่ไฟวัดหรือเปล่าชุดนี้ สามพันเก้าโอ้โหไอ้มาสุดยอด โอ้โห มาสิวะเออ ทุนนี้สามพันหกโอ้โหถือว่าว่านเจี๊ยบอยู่นะ จัดไปเลยสองมุ่น โอ้โห ลูกๆหลานๆน้องๆคนไหนนะอายุต่ำกว่าสิบแปดนะ พี่คือไม่แนะนำให้เล่นนะ ไม่แนะนำให้ดูด้วยนะจ๊ะ โอ้โหจะจ่ายดีเหลือเกินเว้ยใครอายุมากกว่านั้นหรืออยากจะ เล่นด้วยกันนะลิงก์นะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เข้ามาลุยมาบวกด้วยกันนะเออมาขอขยับ bet หน่อยละกันนะ โอ้ step แบบนี้ข้อเถอะ สักห้าสิบ จัดไปสักสามสิบหมุนนะห้าสิบบูทสามสิบหมุนไป ห้าพันมาแล้วนะ อืม เมื่อกี้ scatter มาง่ายมากเลยนะสี่ตัว แป๊บเดียวนะโอ้โหจ่ายไปสี่พันฟ้า มีทุนอยู่พันห้าร้อยบูทในวันนี้นะ มาใครอยากเลือตามพี่เขือมาเลยจ้า อ้าวยังไงวายลงตัวนี้ไม่ถูกโอ้โห ไม่ถูกล่องเว้ยเฮ้ย มาหน่อยฮะ โอ้โหเอมาสวยไหลนอกใจดีอยู่นะทุกคนนะ เออมา สิบสองหมุนยังไง scatter ไม่ลงแล้วมั้งกูว่า โอ้โห พี่เขือจัดให้สักชุดเถอะพี่เขือ โอ้โหนานๆมาเล่นสนามเด็กเล่นสักทีนะมีเพื่อนๆข้อมานะบอก มันแตกง่ายจริงๆลองที่มันแตกจริงไหม มา อีกทีโอ้โหไม่มาเว้ย ลายพอได้นะขอขยับ bet ซะหน่อยนะ เออเรา อยากรักก็ต้องเซี่ยวนะจัดไป ห้าสิบหมุนไปเลย มาสุดท้ายไปแล้ว มาคือมาแล้วไม่มาก็หมดไปเลย วัดมากเลย โอ้โหมาจริงๆซี่ตัวลงมาแล้ว scatter สวยสวย โอ้โหเชียบ โอ้โหจัดไปวันว่านเลยนะอย่างนี้วันว่านนะ เอาละ น้ำอัดลมลงมาสวยๆหน่อย โจกไม่ลงเลยวะโท อีกเจ็ดมุนมา scatter ลงไหมฟรีในฟรีไหมเพื่อนๆโอ้โหยังไงฮะวายลงสวย ชุดนี้พันหนึ่งมาก่อน อีกหกหมุนขอสวยๆเลย เก็บมากำลุงกำไรมาหาพันเจ็ดนะ bet เจ็ดสิบซะด้วย free game มาง่ายแบบนี้ก็จ่ายสิ free game มาง่ายจ่ายหน่อยไม่ใช่คูณจังตังไม่จ่ายไม่เอานะ โอ้โห ไอเวน ไม่จ่ายสามพันเก้ามาแล้วเออ โอ้โหนึกว่าไม่มา ไอ้มาเอ้ย สักชุดเถอะโอ้โหชุดนี้สามพันเก้าเพื่อนๆถือว่าว่านอยู่นะ เอางี้ขอขยับเป็น bet ร้อยแล้วกัน bet ร้อย ไปฮะสักสามสิบหมุนมาคือมาไม่มาคือพอเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เราจะไม่ล้างมันนะฮะโอ้โห แต่ลายแบบนี้มันต้องมาจริงๆ เออจัดไป bet ร้อยมาแล้ว สิบหมุน ตอนนี้มาแปดพันแล้วนะทุกคน คุณมาพันห้าได้มาแปดพันแล้วนะ ชุดนี้จะจ่ายมาจ่ายไปต้องชุดนั้น มาสิวะเออ ใครอยากเหลือตามพี่เครือมานะสโลแกนพี่เครือนะเอาฟรีในฟรีไหมมาไหมไม่มาไอ้เวน อีกตัวนึงขออีกตัวนึงเท่านั้น ฟรีในฟรีมาหน่อย โอ้โห เกมบอกกูหมดแล้วมึงจะเอาอีกเหรอโธ่ โอ้มาอีกฟรีในฟรีมาที่เพื่อน จัดกันยาวๆเลยวันนี้นะ ขึ้นมื่นแล้วนะตอนนี้ขึ้นมื่นแล้ว เอาละครับ สิบหมุนฟรีๆก็มาที่เพื่อน อีกสิบหกหมุนลุ้นกันยาวๆ อะไรครับนี้จ่ายหนักๆแบบนี้พี่เพื่อชอ ว่านเจี๊ยบชุดนี้สองพันสามมาอีกขอไหลกันยาวๆเหลือสิบกว่าหมุน ไปฮะสิบห้าหมุนยาวๆเลย มาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกตัวลงมาเถอะเอเวเลยไม่ใช่ตัวนี้ เอาอีกตัวหนึ่งลงมา เออคูณสิบมาสู้ไอ้ห้าพันเก้าชุดนี้หกพันหก ตัดไปสี่สิบสามหมุนโอ้โหกันยาวๆ แสนไหมขึ้นแสนเลยไหมไอเวนโอ้โหเยอะขนาดนี้ โอ้โหวันนี้เฮงจริงๆ โอ้โห อย่าให้เสียชื่อพี่เครือนะขอหนักๆหน่อยนะ อีกแปดหมุนหมดแล้วมั้งกูว่ามาสวยไหลมา scatter ไหมอือหือเจ็ดพันมาอีกแล้ว หกหมุนยังไง คูณสิบสี่ไปชุดนี้แปดพันเจ็ดโอ้โหไอ้ลูกหมาเอ้ยชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไฟวัดอะไรอย่างงี้มึงเอ้ย อีกสี่หมุนโอ้โห สวยลงมาอีกขอตัวเชื้ออีกสักหน่อย โอ้ยเต็มแท่งหมื่นห้าเฮ้ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ เทียบเลยอย่างงี้หนักๆเลยวันนี้ คูณสิบแปดกันยาวๆหมื่นหกมาแล้วเหลือหนึ่งหมุน เหลือหนึ่งหมุนยังไงดี โอ้ยหนักแล้วหนักแล้วชอบเลยแบบนี้ โอ้ย มีทุนกลับสุพรรณแล้ววันนี้มึงเอ้ย โอ้ยขอขยับอีกประมาณสักสิบหมุนได้ไหม วันนี้เก็บมาเยอะแล้ว เอาแล้วขอจัดหนักซะหน่อยนะ สิบหมุนไปลุยเพื่อน เบ็ดต้องร้อยไปเลยมา มาขนาดนี้ขอจัดหนักไปเลย สวย scatter จะมาไหมคอยสักชุดเถอะ แต่เตือนไว้ก่อนทุกคนนะไม่โลภประรอดนะบอกเลย ไม่มาแล้วโอเคฮะพี่เขือโอเควันนี้พี่เขือโอเคแล้วพอใจเท่านี้แล้ว เก็บมาสองหมื่นสองโอ้โหทุนมีพันกว่าบาท วันนี้เก็บมาเยอะแล้วนะทุกคนนะใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่เขือด้วยนะ แมตช์หน้าอยากให้เล่นเกมไหนแนะนำด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้พี่เขือไปก่อนทุกคนนะอยากเรือนะทุกคนตามพี่เขือมาเลยนะเพื่อนบ๊ายบาย